สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Archive นะครับ กับโหมด Grand Raidboss นั่นเอง ครั้งนี้ก็เป็นในส่วนของ ShiroKuro นะครับ และก็ในคลิปนี้ก็จะเป็นตีระดับ insane ของเกราะฟ้ากัน ก็คือเป็นเกราะดั้งเดิมของน้องเลยเนี่ยแหละ แค่ว่ามันมีแค่ระดับ insane นะครับในรอบนี้ ก็ต้องขออภัยในส่วนของ Patch Note ล่าสุดด้วยนะ ที่ผมไม่ได้ตรวจทานให้มันดีๆก่อน ที่จะเอามาทำคลิปนะครับ ก็ทาง Official ของไทยเนี่ยมันมีเขียนผิดนะในส่วนของเว็บบอร์ดตอนนั้นก็เลยมีข้อผิดพลาดด้านเนื้อหาไป ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย โอเค ก็ไปดูกันว่าใช้ทีมอะไรในรอบนี้นะครับสำหรับทีมที่ใช้ใน Grand Raidboss เกราะฟ้ารอบนี้นะครับ ในระดับ insane ก็ไม่ต้องซีเรียสมากนะ ถ้าเลเวลคุณอยู่ช่วง แปดสิบ ขึ้นแล้วนะครับ ขออย่างเดียวคือตัว damage ของคุณต้องทำ damage ได้อย่างดีเยี่ยมแค่นั้นเองนะ แล้วก็มียูกะชุดพละ สาม ดาวก็ได้นะครับ เพราะว่าน้องจะเป็นตัว save ทีมได้อย่างดีเลยนะ ซึ่งทีมที่ใช้ในรอบนี้ก็จะเป็นวากาโมะ คาโยโกะปีใหม่ อิซุนะชุดว่ายน้ำ ฟุกะปีใหม่ และก็ฮิมารินะครับ ห้า ตัวหลักของทีม ส่วนยูกะชุดพละเป็นตัว save ทีมเฉยๆ แค่นั้นเอง แล้วก็ ห้า ตัวที่พูดไปเนี่ยเราใช้ทุก skill เลยนะ เพราะฉะนั้นการวน skill อาจจะมั่วนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ต้องใส่ใจอะไรมากนะ ถ้าคุณอัพมาสุดอยู่แล้วเนี่ย damage มันพอปิดในหนึ่งทีมแน่นอนนะครับ โอเค ไปดูกัน ในรอบนี้เนี่ยเราเน้นไปที่วากาโมะเป็นหลักนะครับ เพราะว่าวากาโมะเนี่ยเป็น skill shot ที่สามารถสะสม damage จากเพื่อนในทีมทั้งหมดได้ แล้วก็ระเบิดตอนสุดท้ายนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น buff ทุกอย่างให้วากาโมะก่อนเสมอ ถ้าเกิดคุณลืม loop นะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ให้คาโยโกะ buff ทั้งสองตัวละครเลยนะ ก็คือวากาโมะกับตัวอิซุนะชุดว่ายน้ำนะครับ พยายาม buff วนไปเรื่อยๆ ถ้าลืมก็ไปที่วากาโมะก่อนเสมอนะครับ เอามา set loop ใหม่ประมาณนั้นนะ แล้วก็จังหวะที่ยิง skill อี เอ็กซ์ เนี่ยก็ควร buff ฮิมาริให้เรียบร้อย แล้วก็พยายามอย่าขัด skill พื้นฐานของวากาโมะ เพราะว่าค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับ และยิ่งถ้าเกิดเรา stack damage อยู่ด้วย ยิ่งรุนแรงเข้าไปอีกนะ เพราะฉะนั้นอย่าขัดนะครับ ส่วนอิซุนะเตะได้เท่าที่เตะนะครับ ก็มีจังหวะไหนเตะได้ก็เตะไปเลย ทีมก็จะมีประมาณนี้วน loop ประมาณนี้นะครับ
真心おかわりならたくさんありますよ。
良い一年でありますように。
気をつけてください。びっくりしました。
ここを少し逃がしません。給食部の特製おせちです。
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับบอส ShiroKuro insane เกราะฟ้า ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วย หรือถ้าใครอยาก support ช่องก็สามารถกดลิงก์สนับสนุนด้านล่างเลยนะครับ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย